สวัสดีค่ะ พบกับช่องสไตล์เอื้อยหล้าด้วยจ้าเด้อก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นี้ด้วยจ้าพี่น้องจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้สไตล์เอื้อยหล้านะจ้าพี่น้องจ้า ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ้าพี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะจ้าเนาะพี่น้อง มื้อนี้จะพาสไตล์เอื้อยหล้าจะพามากินซุปบักมี่จ้าพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตโยกให้พี่น้องเบิ่งก่อนด้วยจ้าเด้อ เนี่ยซุปบักมี่พี่น้องแกมมะระแกมบักทั่วถั่วแหล่นำพี่น้องเนาะ ขอโทษเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อบ่เว้าหลายใหญ่ห้างเนาะพี่น้องเนาะ กินเลยจ้ะ จะมีข้าวเหนียวนะพี่น้อง เดี๋ยวสไตล์เอื้อยหล้าให้เบิ่งข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้อง แซ่บ มากินนำสไตล์เอื้อยหล้าเด้อจ้าเด้อซุปบักมี่เด้อพี่น้องเด้อ คุยคำใหญ่ๆเด้อพี่น้องเนาะ ชอบ มาเลยจ้ะ กินคำใหญ่ๆเลย ผักแก้มก็มีละ มีซัว มาละพี่น้อง ครับ เบื่อนำโควิดก็อย่างเนี่ยพี่น้องเอ้ย เขาจังไรสิเศร้าจักเทื่อ อยากกลับบ้านไปหาพ่อหาแม่ก็บ่ได้ไป จะบอกมึงทำยังไงเด้อ ถั่วแหละ แหนมเนื้อ ส้มเนื้อนะพี่น้องเนาะส้มเนื้อ บ้านเจสาวเด้อ บ้านเจสาวตลาดนัดเขาฉกรรจ์เลยจ้ะเด้อ อร่อย พอน้องหมูแดงย่าง หมักพริก แซ่บ กินผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียวพี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้องมากินน้ำเด้อ กินหลายๆคนก็แซ่บนะพี่น้องละ คุยคำนี้เด้อ ซุปบักมี่ เฮ้ยข้าวเหนียว ข้าวหมกไก่เนาะ มื้อนี้ก็อากาศดีคือเก่าเลยพี่น้องเด้อ อากาศเย็นๆเด้หลังบ้าน อาหารบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อ แพรว่าพากิน ส่งมาให้พี่น้อง คุยคำใหญ่ๆเด้อ แมงวันก็หลายพี่น้อง มุมหลังบ้านเขาปลูกผักพี่น้อง ผักบุ้ง เขาขายไปเท่านึงแล้ว ว่า รีวิวเบิ่ง อ้าวท่าน ซุปบักมี่คำใหญ่ๆ เจ้าเขาเอิ้นนี่เนาะพี่น้องเนาะ ไทยเอิ้นขนม ไทยเอิ้นขนุน ส้มงัว ส้มงัวพี่น้อง ไทยเอิ้นถั่วดำ ถั่วอย่างถั่วแดงบ่ ลาวเอิ้นถั่วแหล่ ช่วงโควิดเนี่ยประหยัดได้ก็ประหยัดไปนะพี่น้องเนาะ แซ่บ อันบ่ทันได้ตำกับประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ตำได้จ้ะ ที่สไตล์เอื้อยหล้ากินน่ะ ครับ ซุปบักมี่ แซ่บดีพี่น้อง คำสุดท้ายเนาะ คำบักใหญ่เนาะพี่น้อง สองมือเลยพี่น้อง จะคำสุดท้ายก็ยังแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย เอาอีกจักคำเนี่ยก็นะ นะพี่น้องเนาะ แซ่บอีหลีเด้อซุปบักมี่เด้อ เวลาเฮ็ดเองเด้อเนี่ย คำใหญ่ๆอีกคำหนึ่ง ยอด พี่น้อง ซุปไข่บักถั่วดินนำ สุดยอด ใส่ผักหอมเปรย์นำ ผักหอมบัว ผักหอมบัว ผักชีนำ หอม ที่กินกับกลัวเนี่ย โอ้ ใส่ทุกอย่างทุกแนวเลยพี่น้อง ว่าสิเอาอีกคำ มันแซ่บแฮงอดใจบ่ไหวพี่น้อง พอทำนี้เนาะจ้ะเนาะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยจ้ะพี่น้องจ้า เพื่อเป็นกำลังใจสไตล์เอื้อยหล้าเนาะจ้ะเนาะ อันที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้อง จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะเนาะ ผู้ใดมาชมสไตล์เอื้อยหล้าขอให้เฮงรวยๆกันทุกคนเลยจ้ะเด้อ สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยจ้ะเด้อเพราะว่าสไตล์เอื้อยหล้าบ่ว่างเนาะพี่น้องเนาะทำงาน ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งมุมหลังบ้านเด้อพี่น้องเด้อ สไตล์เอื้อยหล้าก็สิลุกก่อน